หลังจากที่มิ้วกี้ ไปรยาได้ออกมาเปิดเผยว่า เธอนั้นได้เลิกรากับแฟนฝรั่งที่เป็นเชฟและเจ้าของร้านอาหารชื่อดังแล้ว โดยให้เหตุผลว่า ความรักครั้งนี้ของเธอได้จบลงอีกครั้ง แม้ว่าเธอจะพยายามยื้อแล้วก็ตามที ครั้งนี้ทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าแค่รักอย่างเดียวไม่พอจริงๆ แต่ต้องมาพร้อมความซื่อสัตย์และจริงใจ แต่หลังจากนั้นไม่นานด้านเชฟหนุ่มคนดังกล่าวก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน IG Story โต้กลับ มิ้วกี้ บอกว่าจริงที่เราเลิกกันแต่ฉันไม่เคยคิดว่าเธอจะพยายามตำหนิฉัน และทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวร้ายของเรื่องนี้ ตอนนี้คุณสามารถตัดสินฉันและอย่าลังเลที่จะคิดในสิ่งที่คุณต้องการ ฉันบอกได้ว่าทุกคนคิดถึงพฤติกรรมของตัวเองก่อนที่จะตำหนิคนอื่น ชื่อเสียงมักจะมาพร้อมกับความเห็นแก่ตัว ล่าสุดได้เจอมิ้วกี้มาร่วมงานแถลงข่าวรอบกาลาภาพยนตร์เรื่องณหน้าทองที่ชั้นหนึ่งเมเจอร์รัชโยธินเจ้าตัวเลยให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับความรักของเราครั้งนี้ อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้จบลง ก็ตามที่เขียนเลยค่ะ ได้อ่านที่ฝ่ายชายโต้กลับไหมคือเขาบอกว่าชื่อเสียงกับความเห็นแก่ตัวมักจะมาพร้อมกันเสมอ ซึ่งทุกความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก็ไม่เคยถูกว่าแบบนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์เพราะว่าเคยมีคนบอกว่าเคยโดนเหมือนกัน เลยไม่เซอร์ไพรส์เท่าไรค่ะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเราจะโดนเพราะว่าในเนื้อเรื่อง เหมือนเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแบบ 100% เหตุผลที่เลิกกันคือเราไม่ได้มีส่วนผิดหนูต้องบอกทุกคนที่ถามหนูทุกๆ ความสัมพันธ์ที่เห็นถ้าหนูบอกว่าเป็นแฟนกับใคร หนูจะคบกับผู้ชายคนนั้นแค่คนเดียว จะไม่มีการแชทเป็นกิ๊กหรือคุยนอกรอบไม่มีเลย แล้วทุกครั้งที่หนูออกมาบอกว่าหนูเลิกแล้ว เพื่อเป็นการเคลียร์ว่าโอเคเลิกแล้วนะ เพื่อที่ว่าถ้าเห็นหนูกับคนอื่นจะได้เคลียร์ไปหรือเผื่อใครเห็นฝ่ายชายกับคนอื่น ก็จะได้แฟร์กับเขาด้วยหรือเห็นหนูกับคนใหม่ก็แฟร์กับหนูด้วยค่ะ ด้วยข้อความที่โพสต์ทั้งสองฝ่าย คนมองว่าจบกันไม่สวย หนูสวยนะ แต่เขาโพสต์ดูจบไม่สวย เราก็มีการคุยกันทางเพื่อนเขาน่ารักมากนะคะ จริงๆหนูไม่รู้อะไรเลย เพื่อนเขาเป็นคนบอกว่าเห็นหรือยังหนูก็บอกว่าเห็นอะไรเพราะกำลังจะไปไหว้พระ เขาก็บอกว่าเพื่อนเขาโพสต์แบบนี้นะ ซึ่งหนูก็เหรอส่งมาให้ดูหน่อยเราก็เลยบอกเขาไปว่าให้ลบเถอะ เพราะว่ามันไม่ดีคือคำว่าไม่ดีเนี่ยไม่ดีกับเขานะ เพราะหนูมีพี่ๆสื่อที่มาถามหนูได้แต่เขาอะไม่มีใครไปถามเขาหรอก ฉะนั้นลบเถอะ แต่เขาบอกว่าเขาไม่ลบพอหนูรู้ว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้ หนูตัดเลย จากที่เคยคุยกันได้ตอนนี้เป็นเพื่อนกันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหม ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วเสียดายเวลาไหมหนูเสียใจทุกความสัมพันธ์เลยเพราะว่าหนูจะโดนคนว่าตลอดว่าเปลี่ยนแฟนบ่อยหรือว่าเลิกอีกแล้วแต่ว่าทุกครั้งที่หนูมีความสัมพันธ์หนูเป็นคนจริงจังมากๆคลั่งรักมากๆมีแฟนก็จะคบคนเดียวไม่นอกใจไม่คบซ้อนแต่ถ้ามีการตกลงกันแล้วว่าเลิกนะอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ตกลงกันว่าเลิกกันหนูจะไม่มีคนอื่นสาเหตุที่เลิกมีทั้งไม่เข้าใจกันและมือที่สามใช่ไหม หนูพูดแบบนี้ดีกว่าหนูกับคนเก่าคือคุณเควินทุกวันนี้เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดต่อกันและกันแล้วเราก็ยังเจอกันแต่ว่าก็มีครั้งนี้ค่ะที่หนูเจอมาหนักที่สุดกับความสัมพันธ์ซึ่งมีนักข่าวสำนักหนึ่งเคยรู้เรื่องที่หนักมากๆแล้วแต่ว่าหนูขอไม่พูดแล้วกันพูดไปมันจะยิ่งต่อความยาวสาวความยืดไปก็ขอไม่พูดแล้วกันแต่ว่าหนักที่สุดตั้งแต่หนูเคยเจอมาทำให้เราเข็ดกับความรักไหม ทุกครั้งที่ถามว่าเข็ดไหมหนูจะตอบตลอดเลยว่าไม่เข็ดค่ะแต่ครั้งนี้หนูพูดเลยนะคะว่าเข็ดค่ะไม่ใช่เพราะเราคาดหวังเยอะแต่มันโดนมาหนักจริงๆมุมมองความรักเปลี่ยนไปเลยไหมก็มันไม่ได้มองเปลี่ยนไปค่ะแต่หนูแค่รู้สึกว่าโอเค นิ่งมันหนักค่ะถามว่าสภาพจิตใจดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นมากค่ะเพราะว่าพอตัดออกไปได้แล้วมันก็ยังมีเสียใจนะคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดรวมถึงที่เขาโพสต์ด้วยซึ่งพอเขาโพสต์ปุ๊บบางสื่อก็ใจร้ายกับหนูมากเขียนว่าจบไม่สวยฝ่ายชายแฉมันไม่แฟร์กับหนูเลยหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยในความรู้สึกหนูคือเสียใจมากๆแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะตอบโต้ทำไมเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องจริงมันคืออะไรจริงๆหนูพูดได้หมดเลยนะแต่ถ้าหนูพูดเนี่ยเขาไม่มีที่ยืนเลยนะหนูพูดก็ได้นะแต่หนูคิดว่าให้มันจบกันไปดีกว่าถ้าหลังจากนี้เขาไม่จบเราจะออกมาอีกใช่ไหม ถ้าหลังจากนี้นะเขาไม่จบก็เดี๋ยวรู้ยิ้มถ้าเขาไม่จบนะแต่ก็ขอให้เขาจบเถอะเพราะหนูไม่อยากมีปัญหาอะไรแล้วหนูอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่จริงๆตลอด2 ปีที่ผ่านมาหนูเจอเรื่องหนักมากๆเลยตั้งแต่หย่าร้างมาเรื่องผู้จัดการแล้วก็มีเรื่องนี้อีกมันหนักมากสำหรับหนูแล้วคอมเมนต์ toxic ที่คอยรุมว่าหนูตลอดเวลามันมีปัญหากับสภาพจิตใจหนูมากสภาพจิตใจหนูไม่ใช่แค่เหมือนโดนมีดบาดมันเหมือนโดนสับจนละเอียดไปหมดแล้วต้องพึ่งคุณหมอไหมหนูพบทั้งหมอซึมเศร้าหมอ panic attack แล้วก็นักจิตบำบัดค่ะหนักมากแต่ตอนนี้ดีขึ้นมากๆแล้วพร้อมเปิดใจหรือยังคนสวยแซ่บแบบเราจะโสดได้นานหรือเปล่า จริงๆมันก็มีคนรอเราเราก็ยังได้อยู่แต่ก็บอกผู้ชายที่เขารอเราตรงๆว่าขอเป็นเพื่อนก่อนดีกว่าจริงๆหนูชอบโมเมนต์การเป็นแฟนหนูชอบการคลั่งรักแต่ว่าตอนนี้หนูไม่พร้อมจริงๆเพราะความสัมพันธ์ครั้งล่าสุดมันหนักมากจริงๆค่ะหนูก็คือคนปกติทั่วไปนี่แหละทุกคนบอกหนูว่าต่อไปถ้ามีแฟนปิดเลยนะอย่าเปิดหนูก็บอกว่าหนูจะทำอย่างที่หนูอยากทำนี่แหละหมายถึงว่าถ้ามีหนูก็ไม่ปิดหรอก สื่อก็ต้องรู้อยู่ดี ถ้าหนูมีเราก็เต็มที่ เพราะหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้ว บางครั้งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องแฟนนะคะ ความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือการทำธุรกิจก็เหมือนกัน ทุกอย่างไม่แน่นอนอยู่แล้ว หนูเชื่อว่าชัดเจนดีกว่าสบายใจดี